การดำเนินชีวิตโดยใช้วิชาการอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ จะต้องอาศัยความรู้รอบตัวและศีลธรรมประกอบด้วย ผู้มีความรู้ดี แต่ขาดความยั้งคิด นำความรู้ไปใช้ในทางมิชอบ เท่ากับเป็นบุคคลที่เป็นภัยแก่สังคมมนุษย์ พระบรมราโชวาท โรงเรียนบ้านขอนแก่น ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 10 บ้านเพชรโสภณ ตำบลหนองผือ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 42 คน มีเขตบริการ 2 หมู่บ้านคือ บ้านขอนแก่น หมู่ที่ 4 และบ้านเพชรโสภณ หมู่ที่ 10 บุคลากรในโรงเรียนบ้านขอนแก่น ปีการศึกษา 2563 มีผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 3 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 1 คน และนักการภารโรง 1 คน รวมทั้งหมด 7 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขอนแก่นคือ นายสหรัฐเต็มวงศ์ คำขวัญ มารยาทดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น ปรัชญา ความรู้คู่คุณธรรม คติธรรม นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน ม่วงขาว เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าอยู่ อัตลักษณ์ มีจิตอาสา ใฝ่หาความรู้อยู่อย่างพอเพียง คุณธรรมอัตลักษณ์ จิตอาสา ใฝ่เรียนรู้ พอเพียง การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว โรงเรียนบ้านขอนแก่น ได้เข้าร่วมโรงเรียนคุณธรรมสพฐตั้งแต่พ.ศ. 2561 เป็นต้นมา ได้ดำเนินงานตามโครงการ และพัฒนาต่อเนื่องเรื่อยมา จนกระทั่งปัจจุบัน ได้ดำเนินกิจกรรมตามกรอบโรงเรียนคุณธรรมสพฐซึ่งมีผลการดำเนินงานทั้ง 4 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านขอนแก่น จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสะอาด ร่มรื่น สวยงาม ทำให้น่าอยู่ น่าเรียน มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนการปฏิบัติงานประจำปี โครงการ และกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผล และสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบ แนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อันประกอบไปด้วยคุณธรรม 3 ประการคือ จิตสาธารณะ ใฝ่เรียนรู้ และอยู่อย่างพอเพียง ได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งในโรงเรียนและกลุ่มคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดทำระบบควบคุมภายในโรงเรียน และได้รับการตรวจสอบภายในจากหน่วยงานต้นสังกัดอยู่เสมอ โดยมีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีการเผยแพร่ข้อมูลให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียรับรู้ ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นายสหรัฐเต็มวง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขอนแก่น มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตาม โครงการ และประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบนวัตกรรมนักเรียนดี ห้องเรียนสวย โรงเรียนงาม ด้วยรูปแบบบริหาร PSK Model มีกระบวนการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านขอนแก่นทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการจัดการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดแก่ผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูภายในโรงเรียน และภายนอกโรงเรียน พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีการประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานอื่นๆ ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านขอนแก่นทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดเกี่ยวกับคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรม ที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณะในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสาร แผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยกย่องจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีจิตอาสา ใฝ่เรียนรู้ และพอเพียง เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี จากคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านขอนแก่น นักเรียนได้มีการจัดทำโครงงานคุณธรรม จากคุณธรรมอัตลักษณ์ที่นำสู่ศตวรรษที่ 21 ทั้งหมด 4 โครงการคือ เก็บวันละนิด เป็นเศรษฐีในวันหน้า ระดับชั้นอนุบาล 2-3 ออมวันละนิด เพื่อชีวิตที่สดใส ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-2 นักข่าวหัวใส ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-4 และหนูน้อยจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 จากการจัดทำโครงงาน นักเรียนสามารถนำเสนอผลงาน ด้านการจัดกิจกรรม คุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่มชุมนุม ตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านขอนแก่น มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ให้เป็นโรงเรียนสมบูรณ์แบบ ให้นักเรียน บุคลากร และชุมชน เป็นบุคคลที่ดี ไปสู่สังคมที่ดี มีคุณธรรม ที่ประเทศชาติต้องการอย่างแน่นอน